สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนึ่งเรื่อง Gone in 60 Seconds เรื่องราวของสุดยอดอาชญากรแรนดอนมิลฟิสผู้ที่ออกปล้นรถจนกลายเป็นโจรในตำนาน แต่ตัวของเขากลับวางมือและมาเป็นแค่เด็กปั๊มสุดธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนั้นน้องชายของเขากลับมีปัญหาทำให้พระเอกของเราต้องกลับมาปล้นอีกครั้ง และยังต้องทำภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปนั้นเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ โดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้เขานั้นมีชื่อว่าคิปโจรปล้นรถดาวรุ่งหน้าใหม่ไฟแรง คิปและเพื่อนอีกสองคนได้เข้ามาที่หน้าโชว์รูมรถแห่งนี้ก่อนจะเอาหินไปปากระจกจนแตก พร้อมกับเข้าไปขโมยรถคันนี้และขับหนีออกมา จนคิปได้ขับหนีออกมาได้สักพักหนึ่งตัวของเขาได้จอดติดไฟแดงอยู่ และเกิดความคึกอยากจะท้าแข่งกับรถคันข้างๆ เมื่อไฟเขียวเป็นสัญญาณให้ทั้งสองคันนั้นออกวิ่ง พวกเขาได้แข่งกันไปสักพักหนึ่งเพื่อนก็พยายามห้ามคิปบอกว่านี่มันรถที่ขโมยมานะ ถ้าเราเจอตำรวจเรานั้นจะซวยแน่ แต่คิปเขาก็ไม่ฟัง ข้างหน้านั้นเป็นอีกไฟแดง ซึ่งคิปเขาก็ไม่หยุดเขาได้ขับผ่าไฟแดงไป จนทำให้ตำรวจที่จอดอยู่ตรงนั้น เห็นว่ารถคันนี้ขับเกินความเร็ว เขาจึงได้ติดต่อไปหากำลังเสริม พอดีก็มีคนแจ้งว่ามีรถตรงตามลักษณะที่ตำรวจคนนี้นั้นเห็นว่าถูกขโมยไปจากโชว์รูม ส่งผลให้ทางตำรวจออกตามล่ารถคันนี้ทันทีรวมถึงเอาเฮลิคอปเตอร์ออกมาด้วย ส่วนในฝั่งของคีปเขาก็ยังไม่รู้ตัว เขาได้ขับมาที่โกดังของเขามีเพื่อนอีก2คนนั้นรออยู่ ก่อนที่เราจะได้รู้ว่าทั้ง 5 คนกำลังรับงานหารถ 50 คัน ซึ่งตอนนี้พวกเขาออกปล้นไปได้ 13 คันแล้วเหลือเพียงแค่ 37 คันเท่านั้น โดยรถแต่ละรุ่นที่พวกเขานั้นจะขโมย พวกเขาจะเขียนรายชื่อเอาไว้ที่ผนังของโกดัง โดยตัวอักษรพวกนี้ต้องใช้แสงสีฟ้าส่องถึงจะเห็นตัวอักษรเท่านั้น แต่ทว่าในตอนที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น ตำรวจก็ได้มาลงที่โกดังแห่งนี้ ทั้ง 5 คนไม่มีทางเลือก พวกเขาต้องทิ้งรถที่ขโมยมาได้ทั้ง 13 คัน และวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ส่งผลให้ระหว่างนี้พวกเขาทำโคมไฟสีฟ้าของพวกเขาแตก แต่สุดท้ายพวกเขาก็หนีรอดตำรวจไปได้ ในฝั่งของตำรวจนักสืบที่นำปฏิบัติการในครั้งนี้ ตัวเขานั้นมีชื่อว่าแคสันได้ตรวจดูรถในโกดังแห่งนี้ แต่ละคันนั้นไม่ธรรมดาเลย มีแม้กระทั่งเบนซ์ที่ออกมาใหม่ และเคลมว่าไม่มีใครสามารถปล้นมันได้ แต่โจรพวกนี้มันกลับมีฝีมือพอ หรือไม่มันก็อาจมีคนในที่อยู่ภายในโชว์รูมคอยช่วยพวกมันปล้น แปลว่าพวกมันต้องมีสายที่อยู่ภายในโชว์รูมแน่ๆ แคสซันจึงได้สั่งให้ผู้ช่วยออกตามหาพนักงานโชว์รูมที่เคยมีประวัติอาชญากรรม พร้อมกับให้ยึดรถพวกนี้ไว้เป็นเวลา1เดือน จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกของเรา ตัวของเขานั้นมีชื่อว่าแรนดอน ปัจจุบันเป็นเพียงพนักงานปั๊มสุดธรรมดาคนหนึ่ง เขาได้เปิดลานโกคาร์ทข้างๆปั๊ม เป็นกิจกรรมให้เด็กๆเข้ามาสนุกกัน แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีชายคนหนึ่งเข้ามาหาพระเอกทำให้แรนดอนได้เดินเข้ามาหาชายคนนี้และบอกกับเขาว่า เฮ้แอดลี่ นายมาทำไม นายก็รู้ว่าฉันนั้นเลิกแล้ว งั้นเหรอแรนดอน แต่ฉันมีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับน้องชายของนายคีฟนะพอมีเวลาคุยกับฉันเป็นการส่วนตัวไหม จากนั้นพวกเขาก็เข้ามาคุยในห้อง เอาล่ะแรนดอน ตอนนี้น้องชายของนายนั้นกำลังมีปัญหา พอดีว่าหลังจากที่นายวางมือจากวงการปล้น ก็ได้มีอาชญากรคนหนึ่งโผล่ขึ้นมากลางเมืองเจ้าหมอนี่มันมีชื่อว่าเรมอน มันนั้นเป็นช่างไม้ แต่เบื้องหลังทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกอย่าง เรมอนได้รับออเดอร์จากลูกค้าว่าต้องการรถทั้งหมด 50 คัน ซึ่งน้องชายของนายคีปก็เดินเข้าไปหาเรมอนและบอกกับเรมอนว่าเขาจะออกปล้นรถให้กับเรมอนเอง โดยแลกกับค่าจ้าง 200,000 ดอลลาร์แต่ทว่าเมื่อคืนน้องชายของนายมันกลับทำเละ ส่งผลให้ตอนนี้เขานั้นกำลังโดนเรมอนจับตัวไว้อยู่ และฉันขอบอกนายเลยนะแรนดอน เจ้าหมอนี่มันนั้นโหดเหี้ยมมากๆ แม้แต่ฉันยังกลัวมันเลย และนายก็ควรรู้ไว้อย่างหนึ่ง ฉันนั้นทำงานให้กับมัน จากนั้นแรนดอนจึงได้ขอให้แอดลี่พาเข้าไปหาเรมอนหน่อย และตอนนี้พวกเขาก็ได้เจอกันแล้ว เรมอนได้แนะนำตัวว่าตัวของเขานั้นทำธุรกิจช่างไม้ เขานั้นมีเฟอร์นิเจอร์มากมาย แต่ละอย่างก็หายากๆทั้งนั้น และเขาก็ยังรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของแรนดอนดีอีกด้วย แรนดอนนั้นเป็นโจรระดับตำนาน แต่หลังจากที่แรนดอนวางมือไปแล้ว คดีการปล้นรถก็ลดลงมากถึง 40%แต่แล้วเรมอนก็ได้เจอกับคิปน้องชายของคนระดับตำนานแรนดอน เลยตกลงที่จะจ้างคิปแต่ดูเหมือนว่าคิปนั้นฝีมือยังไม่ถึงขั้น เรมอนจึงได้ยื่นรายชื่อรถ 50 คันให้กับแรนดอน เพื่อให้แรนดอนไปขโมยรถมาแทนน้องชายเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าน้องชายของเขา แต่ทว่าแรนดอนเขานั้นกลับปฏิเสธ และบอกว่าตัวเขานั้นเลิกแล้ว เรมอนได้พูดขึ้นนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ น้องชายของนายรับเงินล่วงหน้าไปแล้ว 10,000 ซึ่งแรนดอนก็พยายามเอาเงิน 10,000 คืน แต่เรมอนก็โยนเงิน 10,000 ใส่หน้าของแรนดอน บอกว่าเขานั้นรับปากลูกค้าไปแล้ว ถ้าหากว่าเขาส่งงานให้กับลูกค้าไม่ทันละก็ ตัวของเขาก็จะเสียเครดิต จากนั้นเรมอนจึงได้พาแรนดอนมาหาน้องชายอย่างคีปที่ตอนนี้กำลังจะโดนเครื่องบดเหล็กทับอยู่ เมื่อแรนดอนเห็นดังนั้น เขาจึงได้แย่งปืนลูกน้องของเรมอนมา และเอาปืนจ่อหัวเรมอนเอาไว้ แต่เรมอนเขาก็ไม่กลัวและท้าทายแรนดอนว่าเอาเลยสิ แกยิงฉันลูกน้องของฉันก็จะยิงแก และลูกน้องของฉันก็จะฆ่าน้องชายของแกด้วย หรือว่าแกจะเลือกอีกทางหนึ่งเขาไปปล้นรถให้กับฉัน เอารถมาให้ได้ภายในวันศุกร์นี้ นายมีเวลา 4 วันทำงานให้มันสำเร็จ เป็นฮีโร่ช่วยน้องชายของนายและรับเงินค่าจ้าง 200,000 ดอลลาร์ไป ซึ่งแรนดอนเขาก็คิดอยู่สักครู่หนึ่งสุดท้ายเขาก็ยอมวางปืนลง และตกลงทำงานให้กับเรมอน จากนั้นสองพี่น้องก็เดินทางกลับมาที่บ้าน แรนดอนได้ถามคิปว่าเรื่องนี้แม่รู้เรื่องไหมว่านายทำงานแบบนี้ ซึ่งคิปก็บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่อง แรนดอนจึงกำลังจะออกไปหาแม่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งของตำรวจนั้น หลังจากที่เขาจับรถได้ 13 คัน เขาก็ได้เข้ามาที่ท่าเรือ เข้ามาถามอดีตอาชญากรคนนี้ เฮ้นายฉันนั้นอยากจะได้ข่าว ถ้านายไม่อยากตกงานก็ให้บอกมาซะว่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการขโมยรถ ซึ่งเขาที่กลัวตกงานจึงได้บอกว่ามีคนสั่งรถ 50 คัน และวันส่งของก็คือวันศุกร์นี้ โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูลไปหาชื่อมาซะว่าใครเป็นคนสั่งรถ ไม่อย่างนั้นพวกฉันจะกลับมาใหม่ พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของแรนดอน ตัวของเขานั้นได้เข้ามาหาแม่ของเขาที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านนี้ พอดีกับมีตำรวจนั่งทานข้าวอยู่ในร้านนี้พอดี เขาจึงรีบโทรหานักสืบแคสเซิลทันที และบอกกับนักสืบแคสเซิลว่าตำนานอย่างพระเอกของเรานั้นกลับมาที่เมืองนี้แล้ว ซึ่งนักสืบก็จะรีบมาที่นี่ทันทีเหมือนกัน ส่วนในฝั่งของแรนดอนเขาก็ได้เข้ามาทักทายแม่ที่ไม่ได้เจอกันนาน พร้อมกับบอกว่าตอนนี้คลิปกำลังมีปัญหา ซึ่งแม่ที่ได้ฟังเรื่องราวแม่ก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก แต่แม่ก็ได้บอกกับพระเอกว่า หลังจากที่แรนดอนนั้นไปอยู่ที่เมืองอื่น คลิปที่เห็นแรนดอนเป็นไอดอลมาโดยตลอด ตัวของเขานั้นก็เริ่มคบเพื่อนที่ไม่ดี ซึ่งคลิปก็พยายามอยากจะเป็นเหมือนแรนดอนเป็นตำนานเหมือนกับแรนดอน จนทำให้ตัวเองนั้นต้องมีปัญหาใหญ่ขนาดนี้ และแม่ก็ขอร้องแรนดอนให้ช่วยน้องชายด้วยนะ ซึ่งแรนดอนก็ได้ตกลง และแรนดอนก็เดินออกมานอกร้าน จนเขาได้เจอกับนักสืบแคสซัน ซึ่งนักสืบก็ได้เข้ามาแซวเฮ้ยแรนดอน นายจะกลับมาเมืองนี้ทำไมหรอ นายรู้ไหมเมื่อคืนฉันเจออะไร ฉันเจอรถ 13 คันโดนขโมยอยู่ภายในโกดัง ฉันกำลังพยายามสืบเรื่องนี้อยู่ อยู่ๆนายก็กลับมาที่เมืองนี้ แรนดอนก็บอกเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะ เขากลับมาที่เมืองนี้เพราะว่าครอบครัวมีปัญหาต่างหากทำให้แคสซันได้เตือนแรนดอนไปว่า ถ้าหากแรนดอนคิดจะทำอะไรเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วก็ เขานั้นสัญญาเลยจะทำทุกวิถีทางเพื่อจับแรนดอนให้ได้ จากนั้นแรนดอนจึงได้ออกมาและเดินทางเข้ามาที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้ เจ้าของนั้นมีชื่อว่าออตโต ซึ่งเขาเปรียบเสมือนอาจารย์ที่คอยสอนเรื่องต่างๆให้กับแรนดอน แต่ปัจจุบันออตโต้เขาก็วางมือแล้วเช่นเดียวกัน เขาได้เปิดอู่ซ่อมรถสุดธรรมดาที่นี่ให้โอกาสคนหลายคนได้เข้ามาทำงานกับเขา ทั้งสองที่ไม่ได้เจอกันนานจึงทักทายกันด้วยความคิดถึง จากนั้นแรนดอนจึงได้ถามออตโต้ไปว่าออตโต้รู้จักเรมอนไหม ออตโต้ก็บอกว่ารู้ไอ้เจ้าหมอนี่มันร้ายมากๆ และเขาก็ได้ยินเรื่องของคลิปมาแล้ว พร้อมกับถามแรนดอนว่าแรนดอนนั้นจะกลับมาเข้าวงการนี้งั้นเหรอ ซึ่งแรนดอนเขาก็บอกว่าใช่ ออตโต้ถามกลับนายมีเวลากี่วัน ตอนนี้เหลือเวลาแค่ 3 วัน หลังจากนั้นพวกมันก็จะฆ่าคลิป ซึ่งแรนดอนเขาก็อยากขอความช่วยเหลือจากออตโต้ แต่เมื่อเขาเห็นว่าออตโต้ตอนนี้มีชีวิตที่ดีแล้วเขาจึงไม่อยากรบกวน แต่ออตโต้ที่เห็นว่าแรนดอนนั้นกำลังมีปัญหาเขาจึงยินดีที่จะช่วยแรนดอน ทั้งสองคนได้เข้ามาร่วมมือกัน แต่แค่ 2 คนไม่มีทางหารถ 50 คันภายใน 3 วันได้แน่ เลยโทรหาเพื่อนเก่าที่ยังพอรู้จักอยู่ คนแรกที่ได้มาเขานั้นมีชื่อว่าดอนนี่ ตอนนี้ทำงานเป็นคนสอนขับรถ ส่วนคนอื่นๆ ทั้งสองคนพยายามไล่โทษ แต่บางคนก็ตายไปแล้ว บางคนหนี บางคนติดคุก จนเหลือ 2 คนสุดท้าย ไอ้เจ้าหมอนี่มันมีชื่อว่าสปิน เป็นคนที่โหดมากๆ พวกเขาได้โทรหาสปิน และสปินก็ตกลงที่จะรับงาน ส่วนคนสุดท้ายเธอนั้นมีชื่อว่าซาร่า เป็นคนที่เคยมีความหลังกับพระเอก แรนดอนจึงได้เดินทางเข้ามาหาซาร่าด้วยตัวของเขาเอง แต่ซาร่าที่ตอนนี้เธอทำงานสุจริตเป็นคนซ่อมรถ เธอที่เห็นแรนดอนก็ไม่อยากจะคุยด้วย และเธอจึงได้ขอตัว เพราะตอนนี้เธอทำงานควบ2งาน อีกงานหนึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟภายในร้านบาร์แห่งนี้ แรนดอนได้เดินตามเข้ามาคุยกับเธอ และขอร้องให้เธอกลับไปช่วยงานเขาได้ไหม แต่สุดท้ายเธอนั้นก็ตอบปฏิเสธ แรนดอนจึงได้บอกซาร่าขอโทษที่รบกวน จากนั้นแรนดอนจึงเดินออกมาจากร้าน พร้อมก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เดินเข้ามาหาเรื่องแรนดอนนำโดยจอห์นนี่แก๊งปล้นรถอีกแก๊งหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งกับแรนดอนในตอนที่แรนดอนนั้นอยู่ภายในวงการ จนหลังจากที่แรนดอนวางมือเขาก็ลืมตาอ้าปากได้บ้าง จนงานล่าสุดงานของเรมอนน้องชายของแรนดอนก็ดันมาแย่งงานเขาทำให้เขาแค้นเป็นอย่างมาก และพอดีกลับมาเจอแรนดอนที่นี่เขาจึงเข้ามาเพื่อกระทืบแรนดอนเล่น แต่แล้วในตอนนั้นจอนนี่กลับหันไปเห็นมีคนกำลังเผารถของเขา ซึ่งชายคนนี้ก็คือสปินนั่นเอง จอนนี่ที่โมโหจึงได้สั่งลูกน้องให้เข้าไปจัดการกับสปิน แต่แล้วสปินกลับเดินเข้ามาต่อยร่วงไปทีละคน สปินโหดขนาดหนึ่งหมัดต่อหนึ่งคนไม่มีใครเอาเขาลงเลย สุดท้ายพวกจอนนี่ก็โดนอัดเละ เพื่อนเก่าทั้งสองได้เข้ามาทักทายกัน และแรนดอนก็ได้ขอตัวกลับมาที่บ้าน แรนดอนได้เดินเข้ามาคุยกับคิปว่าเขานั้นอยากจะเป็นคนธรรมดามาโดยตลอด แต่ที่เขาเลือกขโมยรถไม่ใช่ว่าเขานั้นต้องการเงิน ตัวแรนดอนเขาแค่ชอบรถ เขานั้นเป็นคนที่หลงใหลในรถมากๆ และอยากสอนน้องของเขาว่าอย่าเดินตามเส้นทางของเขาเลย แต่คิปเขาก็ไม่ฟัง เขาได้บอกว่าตอนนี้เขามีชีวิตของเขา เขามีครอบครัวของเขาเอง และมีเพื่อนๆของเขา ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่คิปนั้นมองว่าเพื่อนๆของเขานั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์ แรนดอนจึงได้เตือน งั้นสักวันหนึ่งเพื่อนของนายสักคนอาจจะเป็นคนที่โดนยิง แล้วนายนั้นจะเสียใจที่เลือกทำอาชีพนี้ จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา นักสืบแคสเซิลลูกน้องได้เข้ามารายงานว่า เรื่องที่ให้ตรวจสอบก่อนหน้านี้ พนักงานโชว์รูมที่มีประวัติอาชญากร คือชายคนนี้มีชื่อว่าแจ็ค แถมยังมีประวัติว่าเขาแอบสั่งกุญแจรถเบนซ์สำรองไปไว้ที่โชว์รูมอีกด้วย ทั้งสองจึงกำลังจะเดินทางไปหาแจ็ค ส่วนอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งของพวกพระเอก ออตโต้ แรนดอน ดอนนี่ และสปิน ทั้ง 4 คนกำลังประชุมแผนกันอยู่ อยู่ๆตอนนั้นคิปก็ได้เดินเข้ามา ซึ่งคิปได้บอกว่าเขาจะเข้ามาร่วมงานนี้ด้วย เขาจะไม่ยอมให้พี่ชายของเขาเข้ามาแย่งเงิน 200,000 ของเขาไปเด็ดขาดทำเอาแรนดอนนี้ถึงกับโมโหขึ้นมา ที่คิปดันคิดว่าตัวเองจะเข้ามาแย่งเงินคิปซะงั้น แต่ที่แรนดอนไม่อยากให้คิปเข้ามาเข้าร่วมเพราะว่าแม่ขอไว้ต่างหาก แต่คิปเขาก็ไม่ฟัง ทั้งสองคนได้ทะเลาะกัน ออโต้เลยบอกให้ทั้งสองคนนั้นใจเย็น และพาแรนดอนออกมาคุย พร้อมกับบอกแรนดอนว่าคนเยอะนั้นย่อมจะดีกว่า เพิ่มโอกาสให้เราทำงานนี้สำเร็จ ถ้าหากเราทำงานนี้ไม่สำเร็จแล้วก็คิปนั่นแหละที่จะตายเอง เพราะฉะนั้นเราควรรับเขาเข้ามาร่วมงานนี้ด้วย พร้อมกับหนังตัดภาพมาที่ในฝั่งของแจ็ค ตอนนี้กำลังโดนแคสเซิลและผู้ช่วยสอบสวนอยู่ ซึ่งแจ็คเขาก็รับสารภาพว่าเขาสั่งกุญแจสำรองจริงๆ เนื่องจากมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขามาสั่งกุญแจของเขาขอซื้อในราคา 500 เหรียญ และวันก่อนเด็กหนุ่มคนนั้นก็มารับกุญแจไปแล้วทำให้แคสเซิลได้บอกกับแจ็คว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันกลับมาให้โทรบอกเขาด้วย แจ็คก็งงมั่นใจได้ไงว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะกลับมา ซึ่งแคสเซิลก็ได้บอกเอาเถอะน่าฉันสังหรณ์ใจว่ามันต้องกลับมาแน่ๆ และหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของพวกพระเอก พวกเขาได้ประชุมแผนกันว่าจะขโมยรถทั้ง 50 คันภายในคืนเดียว แต่ว่าคิปก็ได้แย้งขึ้นมาแบบนั้นมันอันตรายเกินไป เราควรจะขโมยไปทีละวัน แต่แรนดอนก็ได้บอกว่าแบบนั้นมันอันตรายมากกว่าอีก สู้เราจู่โจมแบบสายฟ้าแลบเอาของไปขึ้นเรือ และกว่าตำรวจจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นทำตามที่เขาบอกซะ แรนดอนได้สั่งเพื่อนของคิปที่เป็นแฮกเกอร์ค้นฐานข้อมูลของบริษัทประกันรถหารถให้ได้มากที่สุด เพราะตอนนี้รถทั้งหมด 50 คัน มี 25 คันที่ขโมยยากมากๆ แถมหนึ่งในนั้นก็ยังเป็นรถเบนซ์ที่ต้องใช้ laser cut แบบพิเศษ และเพื่อนๆของคิปก็ได้บอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นจัดการเอาไว้แล้ว พวกเขาเริ่มหาข้อมูลรถจากบริษัทประกันภัยและขนส่ง หาที่อยู่รถตามรายชื่อเป้าหมายรถที่พวกเขานั้นต้องขโมย ส่วนฝั่งเพื่อนของคิปก็ติดต่อเข้าไปหาแจ็คอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าเขาต้องการกุญแจรถเหมือนเดิมที่เคยสั่งเมื่อก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้ต้องการทั้งหมด 3 ดอก ซึ่งแจ็คก็ตกลงที่จะทำให้ จากนั้นพวกเขาก็ได้นัดรับกุญแจกัน ต่อมาแอดลี่ได้พาพวกพระเอกมาที่ท่าเรือ เพื่อมาดูว่าพวกเขาจะส่งรถกันที่ไหน พร้อมนัดวันเวลาวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าเรือนั้นจะออก ให้เอารถทั้ง 50 คันมาให้ทันเวลาที่กำหนด จนในตอนนั้นเองกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมอไซค์เข้ามาซาร่านั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้บอกไม่ต้องถามและไม่ต้องพูดอะไรเยอะเธอมาที่นี่เพื่อมาช่วยคิปพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งเพื่อนของคิปในตอนที่เพื่อนของคิปเข้ามารับกุญแจแจ็คก็ได้โทรเข้าไปบอกกับแคสเซิลทำให้แคสเซิลเข้ามาดักรอเมื่อเพื่อนของคิปรับกุญแจไปแล้วแคสเซิลจึงได้ติดตามมาจนตามเข้ามาถึง safe house ที่พวกพระเอกอยู่ในตอนนี้แต่แคสเซิลเขาก็เลือกที่จะยังไม่จับพวกพระเอกตอนนี้เพราะพวกพระเอกนั้นฉลาดเป็นกรดพวกมันสามารถทิ้งรถและหนีไปได้พวกเราต้องจับมันได้แบบคาหนังคาเขาต้องมีหลักฐานมากกว่านี้และพวกเขาก็เลือกที่จะรอส่วนในฝั่งของพวกพระเอกตอนนี้พวกเขาได้ที่อยู่ของรถทั้ง 50 คันมาแล้วซึ่งแรนดอนก็ได้บอกทุกคนตอนนี้เราได้ที่อยู่ของสาวๆมาแล้วทั้ง 50 คันเราไปยลโฉมกันหน่อยดีกว่าพวกเขาออกลาดตระเวนดูรถที่พวกเขาจะขโมยทั้ง 50 คันในฝั่งของแคสเซิลเขาก็พยายามจับตามองอยู่ตลอดแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรเด็ดๆในการจับพวกพระเอกจนแลนดอนได้เดินเข้ามาเจอรถคันสุดท้ายที่เขาจะมาดูในวันนี้ GT 500 ปี 67 ซึ่งรถรุ่นนี้แลนดอนตั้งชื่อให้เธอว่าเอเลนอร์เป็นรถที่แลนดอนไม่เคยจะจับหรือไม่เคยจะขโมยได้สักครั้งหนึ่งไม่ว่าจะพยายามทำอะไรกับรถคันนี้ก็แล้วแต่ก็จะมีเหตุการณ์ที่มาขัดขวางได้ตลอดเวลาแลนดอนจึงได้เดินเข้ามาหาเอเลนอร์และลูบไปที่เธอพร้อมกับบ่นไปว่าครั้งนี้มันต้องสำเร็จใช่ไหมเอเลนอร์เมื่อดูจนพอใจแล้วแลนดอนจึงบอกให้ทุกคนนั้นกลับบ้านไปซะเพราะคืนพรุ่งนี้พวกเขานั้นจะลงมือจากนั้นสองพี่น้องจึงเดินทางเพื่อที่จะกลับไปที่บ้านแต่กลับโดนรถเข้ามาขวางทางเอาไว้พวกจอนนี่นั่นเองพวกมันเข้ามายิงถล่มทั้งสองคนเพราะว่าแค้นที่ก่อนหน้านี้สปินนั้นไปเผารถของมันนั่นเองส่งผลให้สองพี่น้องต้องรีบวิ่งเข้าไปที่ร้านอาหารแห่งนี้เนื่องจากว่ามีตำรวจอยู่ภายในร้านจอนนี่ที่ตามมาที่เห็นว่ามีตำรวจพวกมันจึงเลือกที่จะรอบนรถแต่นี่มันก็เป็นแผนของแรนดอนและคิปทั้งสองคนหลอกให้พวกมันตายใจและคิปก็ได้ลอบเข้าไปใช้สายสลิงรถยกเกี่ยวเข้าไปที่รถของจอนนี่จากนั้นก็รอเวลาจนกว่าคนขับรถยกนั้นจะขับรถออกไปทำให้รถของจอนนี่ถูกดึงจนขาดเป็นสองท่อนตำรวจที่อยู่ภายในร้านเห็นเหตุการณ์พวกเขาจึงรีบออกมาดูจนได้พบว่าจอนนี่และลูกน้องพกอาวุธมาแบบเต็มคันสุดท้ายพวกจอนนี่ก็โดนตำรวจจับไปและพวกพระเอกจึงได้รอดเช้าวันต่อมาพวกพระเอกได้มาประชุมแผนสุดท้ายที่อู่ของออตโต้แต่แล้วในตอนนั้นเพื่อนของคิปคนหนึ่งกลับขับรถเข้ามาและเขาก็ได้โชว์ทุกคนว่าเขานั้นขโมยมันมายังไงล่ะทำเอาทุกคนนี่ถึงกับงงแกจะไปขโมยมันมาทำไมวะรถคันนี้ไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อด้วยซ้ำแถมเมื่อพวกเขาค้นดูรถในรถคันนี้มันดันมีเฮโรอีนอยู่ภายในรถอีกแลนดอนจึงได้ด่าเจ้าหมอนี่ที่มันทำเรื่องโง่ๆลงไปทุกอย่างนี้อาจจะพังเพราะมันคนเดียวพร้อมก็ให้เอารถคันนี้ไปคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้จนเสียงเคาะประตูได้ดังขึ้นคนที่มาก็คือนักสืบแคสเซิลทุกคนรีบซ่อนแผนและทำตัวให้เป็นปกติพร้อมกับต้อนรับนักสืบแบบเป็นมิตรส่วนแคสเซิลที่เขามาที่นี่เขานั้นอยากจะมาดูเผื่อมันมีอะไรที่ผิดปกติที่จะจับพวกพระเอกได้บ้างจนได้สะดุดตากับรถที่อยู่ตรงหน้าของเขาเขาได้ติดต่อลูกน้องทันทีให้เช็คทะเบียนรถคันนี้ทีว่ามีการแจ้งหายเอาไว้ไหม โชคดีที่ตอนนี้ยังไม่มีใครแจ้งหายรถคันนี้ ส่วนในฝั่งของดอนนี่เขาได้เทเฮโรอีนลงพื้นเพื่อที่จะทำลายหลักฐาน พร้อมกับแรนดอนได้ท้าทายนักสืบคนนี้ว่าให้ลองขึ้นไปเร่งเครื่องรถคันนี้ดูสิว่ารถคันนี้มันไม่มีอะไรผิดปกติแน่นอน ส่งผลให้ลมจากท่อเป่าเฮโรอีนจนหมดไปทำให้แคสซันไม่เหลือหลักฐานอะไรที่จะจับพวกพระเอก เขาจึงได้เดินออกมาและบอกกับผู้ช่วยของเขาว่า เขามั่นใจพวกมันต้องลงมือคืนนี้แน่ เพราะฉะนั้นจับตามองพวกมันเอาไว้ ส่วนในฝั่งพวกพระเอกที่รอดมาได้แลนดอนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ต่อไปพวกคลิปนั้นห้ามทำอะไรเด็ดขาดทำตามแผนของเขาก็พอ และเอารถบ้านนี้ไปทิ้งด้วย จากนั้นตอนกลางคืนก็ได้มาถึง พวกพระเอกได้แต่งตัวและพวกเขาก็ได้ออกลงมือทันที เริ่มจากไปตามที่อยู่โรงจอดรถเฟอร์รารี่และปีนเข้าไปภายในโกดัง ตัดสัญญาณกันขโมย และเข้าไปขโมยรถเฟอร์รารี่ตามรายชื่อรถที่พวกเขานั้นต้องเอาไป ขับไปส่งให้กับท่าเรือตอนนี้ล็อตแรกได้ผ่านไปแล้ว ทุกคนได้แยกย้ายออกตามหารถตามรายชื่อที่พวกเขานั้นได้มา ส่วนในฝั่งนักสืบแคสซันเขาได้เข้ามาดักรอที่รถคันนี้ รถเบนซ์ที่ต้องใช้กุญแจรีโมทเลเซอร์แบบพิเศษ ที่สายข่าวของเขาเป็นคนขายกุญแจให้กับเพื่อนของคลิป แต่กลับมีรถคันหนึ่งเข้ามาจอดบังหน้าเขา เขาจึงต้องย้ายบ้านจอดรถ เพื่อให้มองเห็นรถเป้าหมายของพวกพระเอก ซึ่งก็แน่นอนว่ามันยังไม่ถึงคิวรถคันนี้ พวกพระเอกได้ออกปล้นรถคันแล้วคันเล่า โดยออโต้จะเป็นคนฟังรายงานเช็ครถว่าตอนนี้ขโมยได้กี่คันแล้ว และในที่สุดก็ถึงคิวรถคันนี้แล้ว แรนดอนได้เข้ามาและกำลังจะขโมยรถคันนี้ แต่เมื่อแรนดอนเห็นรถตู้ที่ผิดตำแหน่ง วันก่อนที่มาถ่ายรูปรถตู้คันนี้จอดอยู่ที่บ้านหลังที่ 4 แต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ที่บ้านหลังที่ 2ทำให้แรนดอนกลับไปที่รถและสั่งให้ทุกคนถอนตัวทันที ส่วนแคสซันที่เห็นดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องตามพวกพระเอกไปซะ เพราะว่าตอนนี้แคสซันยังไม่เห็นพวกแรนดอนลงมือแบบคาหนังคาเขาจึงไม่มีหลักฐานอะไรไปจับพวกแรนดอน ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็ถูกพวกพระเอกสลัดจนหลุด แรนดอนได้กลับมาที่อู่ และเขาก็เริ่มโวยวายว่าเอากุญแจรถเบนซ์คันนี้มาจากไหน จนเพื่อนของคลิปได้บอกได้มาจากคนก่อนที่ทำกุญแจให้ก่อนหน้านี้ที่ตำรวจนั้นยึดไป พวกเขาจึงรู้ได้ทันที คนที่ขายกุญแจให้มันเป็นสายของตำรวจแน่นอน เท่ากับว่ารถเบนซ์คันนี้โดนตำรวจเฝ้าอยู่แบบ 100%เราไม่สามารถเข้าไปขโมยมันได้ แถมรถเบนซ์รุ่นเดียวกันที่เหลืออยู่ภายในเมืองนี้ตำรวจก็ยึดไปแล้วในตอนต้นเรื่อง พวกเราคงไม่สามารถเข้าไปขโมยรถคันนั้นมาได้จากกรมตำรวจหรอก แต่ทว่าแรนดอนเขากลับซื้อในความคิดนี้ เราควรจะไปขโมยรถคันนั้นเพราะพวกตำรวจไม่ได้ไปเฝ้าคันนั้น กุญแจรถคันนั้นก็ยังอยู่ แต่เมื่อพวกเขาเดินกลับมาจะมาเอากุญแจรถคันนั้น กลับได้เจอว่าน้องหมาของอาโต้ได้กินกุญแจรถคันนั้นไปแล้ว เพราะน้องหมานั้นแอบกินเบอร์เกอร์ กุญแจดันไปวางข้างๆเบอร์เกอร์ทำให้มันกลืนไปทั้งกุญแจเลย แรนดอนจึงได้บอกให้เพื่อนของคลิปพาหมาตัวนี้ไปเดินเล่นซื้อข้าวให้กับมันกินและซื้อยาถ่ายให้กับมันด้วย เพื่อให้มันถ่ายกุญแจออกมาให้เร็วที่สุด ส่วนคนอื่นๆ ก็ออกปล้นรถในรายชื่อต่อ เพราะนอกจากรถเบนซ์ก่อนหน้านี้ตำรวจไม่น่าจะรู้จักรถคันอื่นแล้ว จากนั้นพวกพระเอกจึงได้ออกปล้นต่อ ส่วนในฝั่งของแคสเซิลและผู้ช่วย เขาก็ได้เข้ามาหาสายสืบของเขาที่อยู่ที่ท่าเรือ เพราะหลังจากหาหลักฐานจับพวกพระเอกไม่ได้ เขาจึงต้องมาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ขู่ว่าจะจับชายคนนี้กลับเข้าคุกถ้าหากชายคนนี้ไม่ยอมบอกข้อมูลที่รู้มาทำให้ชายคนนี้นั้นกลัวเป็นอย่างมาก พร้อมกับบอกว่าเขาเคยได้ยินมาว่าคลิปน้องชายของแรนดอน รับงานมาจากชายที่มีชื่อว่าเรมอนและทำงานนั้นพัง สาบานได้เขานั้นรู้แค่นี้ จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของพระเอก แรนดอนก็กำลังออกปล้นต่อไป โดยคู่หูของเขาก็คือซาร่านั่นเอง ทั้งสองได้คุยหยอกล้อกันเพราะพวกเขานั้นเคยคบกันมาก่อน แต่ก็ต้องเลิกกันไป ในตอนที่แรนดอนนั้นวางมือ จากนั้นพวกเขาจึงกำลังจะเข้ามาขโมยรถคันนี้ แต่เจ้าของบ้านกลับเปิดไฟทำให้ทั้งสองคนต้องรีบวิ่งกลับมาที่รถ พร้อมกับคุยกันเกี่ยวกับเหตุผลที่ทั้งสองคนนั้นเลิกกัน เพราะว่าตอนนั้นแรนดอนพยายามชวนซาร่านั้นวางมือ แต่เธอก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะวางมือทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันและแยกย้ายกันไป แต่สุดท้ายเธอนั้นก็ต้องวางมือ เพราะชีวิตที่ไม่มีแรนดอนมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งของแคสซันตอนนี้เขาได้เข้ามาค้นประวัติชายที่มีชื่อว่าเรมอน จนได้เจอว่าเจ้าหมอนี่มันเป็นอาชญากรตัวเป้ง เปิดธุรกิจค้าเฟอร์นิเจอร์และธุรกิจโรงเหล็กบังหน้า แท้จริงแล้วทำธุรกิจผิดกฎหมายมากมาย ปล่อยเงินกู้รวมถึงการค้าของโจร แต่ทว่าในตอนนั้นตำรวจแผนกฆาตกรรมกลับเข้ามายึดแฟ้มประวัติข้อมูลของเรมอนไป เขานั้นให้เหตุผลว่าตัวของเขาขอแฟ้มประวัตินี้มานานมากกว่าจะได้ และเขาจะจับเรมอนในข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาเท่านั้น เขาไม่ต้องการให้เรมอนโดนจับในข้อหาลักขโมยรถเด็ดขาด และไม่อนุญาตให้ทั้งสองคนอ่านแฟ้มประวัตินี้ และถ้าหากอยากได้ข้อมูลประวัติของเรมอนก็ให้ไปขอเอง เพราะนี่มันของแผนกฆาตกรรมทำเอาทั้งสองคนนี่เซ็งเป็นอย่างมาก และในเวลาเดียวกันนั้นแรนดอนและซาร่าทั้งสองคนกำลังเฝ้ามองเจ้าของบ้านกับสาวกำลังจะมีอะไรกันทำให้ซาร่าเธอนี่สงสัยขึ้นมา ระหว่างการมีเซ็กและการขโมยรถอันไหนตื่นเต้นกว่ากัน และตอนนั้นแรนดอนก็ได้หันมาบอกเธอว่า คงจะเป็นการมีเซ็กก่อนการขโมยรถ นั้นทำให้ซาร่าขยับตัวเข้ามาใกล้แรนดอน และทั้งสองคนก็เริ่มจูบกัน แต่ในตอนนั้นซาร่าได้เห็นว่าเจ้าของบ้านและสาวเดินเข้าไปในห้องนอนแล้ว เปิดโอกาสให้ทั้งสองคนต้องลงมือแล้ว พวกเขาได้พักกิจกรรมกันเอาไว้แค่นี้ และขโมยรถออกมาได้สำเร็จ จนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆคนอื่นๆ พวกเขาได้เข้ามาลานจอดรถยึดของตำรวจที่ยึดมาตอนต้นเรื่อง พอดีว่าตอนนี้มีตำรวจเฝ้าอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น พวกเขาได้ให้คนคนหนึ่งไปคุยกับตำรวจเพื่อดึงความสนใจ ส่วนคนที่เหลือก็ลงมือตัดกรงเหล็กและเข้าไปเอารถเบนซ์ได้สำเร็จ นั่นรวมถึงรถคันอื่นๆ อีก2คันภายใน list รายชื่อด้วยเช่นกัน โดยที่ทางตำรวจนั้นไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาในฝั่งของแคสซัน ตอนนี้เขาได้เข้ามานั่งเคลียร์ที่โต๊ะเพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยไปจับพวกพระเอกและตามรอยพวกพระเอกได้ จนเขาได้เจอรายงานที่โต๊ะของเขาที่โกดังในตอนต้นเรื่องในที่เกิดเหตุจะมีกระจกสีน้ำเงินตกแตกอยู่ พวกเขาได้ตรวจสอบแล้วและพบว่ามันเป็นกระจกจากไฟ black light ที่หาได้ทั่วไป นั่นทำให้แคสซันได้เอาไฟ black light ดวงนี้และกลับไปที่โกดังในตอนต้นเรื่อง เขาได้เปิดไฟ black light และฉายไปที่กำแพง และพวกเขาก็ได้เจอแล้วกับ list รายชื่อรถที่จะขโมย ผู้ช่วยได้ออกความเห็นล็อตใหญ่ขนาดนี้เรานั้นคุมไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่แคสซันก็ได้บอกเราไม่จำเป็นต้องคุมทั้งหมด เราแค่คุมบางคันเท่านั้น และคันนี้น่าสนใจที่สุด GT 500 นายและฉันไปดูรถคันนี้ด้วยกัน ถ้าหากฉันเดาใจมันไม่ผิดแล้วก็มันจะเอารถคันนี้ไว้หลังสุด เพราะมันกลัวรถคันนี้ยังไงล่ะ จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของสปิน ตอนนี้เขาได้เข้ามาขโมยรถคันนี้ แต่ในตอนที่กำลังจะหนีออกไปกลับมีตำรวจเข้ามาดักหน้าพวกเขา แต่สปินก็ใช้รถของเขาดันรถตำรวจจนตกไปข้างทาง พร้อมกับหนีออกมาและเอารถคันนี้มาส่งท่าเรือได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนั้นแรนดอนและซาร่าก็ได้กลับมาที่ท่าเรือพอดี พร้อมกับเข้าไปถามแอดลี่ว่าตอนนี้ได้กี่คันแล้ว แอดลี่ได้บอกว่า 48 คัน ส่วนคันที่ 49 คิปและเพื่อนนั้นกำลังไปเอาอยู่ ส่วนในฝั่งของคิปตอนนี้เขาได้เข้ามาขโมยรถคันนี้ออกมา แต่เจ้าของบ้านกลับเข้ามาเห็นและเจ้าของบ้านก็ได้แจ้งตำรวจทำให้ตำรวจได้เข้ามาดักรถของพวกคิปพร้อมกับยิงสกัดพวกเขาแบบไม่ยั้งส่งผลให้เพื่อนของคิปคนหนึ่งโดนกระสุนไปเต็มๆแขน คิปและเพื่อนอีกคนหนึ่งจึงรีบขับรถออกมาที่ท่าเรือ และเอารถคันนี้ส่งให้ทุกคนไป ส่วนแอดลี่ที่เห็นว่าเพื่อนของคิปนั้นได้รับบาดเจ็บ เขาจึงบอกให้เอาเพื่อนขึ้นรถของเขามาเลย เดี๋ยวเขาจะพาไปที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งคิปก็ได้ขอขึ้นรถแอดลี่ไปด้วย แต่ก่อนที่แอดลี่จะออกรถไป แรนดอนก็ได้ฝากแอดลี่ไปว่าถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแล้วก็เขาขอฝากน้องชายของเขากับแอดลี่ด้วยนะ ซึ่งแอดลี่ด้วยความที่เป็นเพื่อนเก่าเขาจึงบอกว่าได้เลย จากนั้นเขาจึงได้ขับรถออกไปทันที ส่วนแรนดอนและซาร่าทั้งสองคนก็ต้องไปเอารถคันสุดท้าย GT 500 พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่เวลา 7 โมงเช้า ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งแคสเซิลเขาได้รายชื่อรถมาแล้ว GT 500 ปี 67 ในเมืองนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น และเขาก็มุ่งหน้าไปที่รถคันนั้นทันที ในเวลาเดียวกันนั้นแรนดอนเขาได้เข้ามาที่รถ GT 500 และได้ขึ้นไปบนรถคุยกับรถคันนี้ว่าเอเลนอร์เราต่างคนต่างมีความหลังที่ไม่ดีต่อกัน แต่ครั้งนี้ฉันสัญญา ถ้าหากเธอดูแลฉันดี ฉันก็จะดูแลเธอดีด้วย พร้อมกับสตาร์ทรถและขับออกมา แต่ในตอนนั้นเขากลับได้เห็นว่าแคสซันได้เข้ามาดักหน้าเขาเอาไว้ แรนดอนได้รีบกลับรถและเขาก็รีบขับหนีไปทันที แคสซันนั้นพยายามขับตาม แต่ในตอนนั้นซาร่ากลับเข้ามาขวางทางเอาไว้ แต่แคสซันเขาก็ได้ถอยรถและขับตามพระเอกไปต่อ พร้อมกับแจ้งขอกำลังเสริมให้ตำรวจเข้ามาปิดทางเมืองนี้เอาไว้ทุกมุม แต่โดย skill การขับรถของแรนดอนนั้นเรียกได้ว่าขั้นเทพมากๆ ไม่ว่าตำรวจจะดักซ้ายดักขวาแรนดอนเขาก็สามารถมุดออกไปได้ทุกรู จนทำให้ตอนนี้ตำรวจทั้งเมืองก็เอาแรนดอนไม่ลง ตอนนี้แรนดอนหนีออกมานอกเมืองได้แล้ว เขาได้หนีไปตามทางระบายน้ำ ทางตำรวจจึงต้องเอาเฮลิคอปเตอร์เข้ามาติดตามแรนดอนแทน จนในตอนนั้นแรนดอนเขาได้เร่งความเร็วขึ้นไปทำให้รถตำรวจและเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถตามความเร็วรถ GT 500 ได้ทัน และนั่นก็ทำให้แรนดอนสามารถหนีรอดไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แคสเซิลเขาก็ยังไม่ยอมแพ้บอกให้กำลังเสริมออกตามหาพระเอกให้เจอ พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ในฝั่งของแอดลี่ ซึ่งแอดลี่กำลังจะคุยกับคิปว่าสงสัยเขาต้องพาคิปหนีออกไปนอกเมืองซะแล้วเพื่อปกป้องคิปตามคำสั่งของพระเอก แต่คิปก็ได้ตอบปฏิเสธและบอกว่าเขาจะไม่ยอมทิ้งเพื่อนเหมือนพี่ชายของเขาแน่นอน เขาจะไม่ยอมหนีอย่างคนขี้ขลาด แอดลี่จึงได้หัวเราะขึ้นมา และบอกกับคิปว่าแกคิดว่าแรนดอนเป็นคนหนีไปเองงั้นเหรอ แม่ของนายต่างหากที่เป็นคนไล่แรนดอนออกไปจากบ้านและออกไปจากเมืองนี้ เพราะแม่นั้นกลัวว่าแกจะเอาเยี่ยงอย่างพี่ชายของแกอย่างแรนดอนทำให้แรนดอนยอมทิ้งทุกๆอย่าง คนที่เขารู้จักสถานที่ที่เขารู้จักและไปมีชีวิตอยู่คนเดียว ทุกอย่างแรนดอนก็ทำเพื่อแกคิป แต่ชีวิตนี้ตลกน่าดูเลยนะ หลังจากนั้น 6 ปีผ่านไปแกก็มาเป็นโจรเหมือนเดิม พร้อมกับหมอได้ออกมาแจ้งคลิปว่าตอนนี้เพื่อนของคลิปนั้นปลอดภัยแล้ว และกำลังนอนหลับอยู่ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 25 นาทีก่อนจะถึง 8 โมงเช้า ตำรวจยังคงตามหาแรนดอนทำให้แรนดอนได้ถอยรถเข้าซองเพื่อหลบตำรวจ แต่แล้วกระจกมองหลังของเอเลนอร์กลับเข้าไปชนกับรถอีกคัน จนกระจกของเธอนั้นพัง เอเลนอร์นั้นโกรธเป็นอย่างมาก และเธอก็ทำท่าทางว่าจะทำให้เครื่องยนต์รถนั้นดับ ซึ่งแรนดอนก็พยายามง้อเธอบอกว่าแค่นี้เราซ่อมได้แน่นอน ขอร้องละแค่นี้นิดหน่อยเอง เขาซ่อมได้แน่นอน ขอร้องละเอเลนอร์และจังหวะนั้นตำรวจได้เข้ามาเจอแรนดอนพอดี ซึ่งเอเลนอร์เธอก็ยอมหายโกรธและเธอก็ยอมติดเครื่องยนต์รถให้ แรนดอนได้เริ่มหนีการไล่ล่าของตำรวจอีกครั้งหนึ่ง แรนดอนหนีขึ้นไปบนสะพาน แต่แล้วความซวยก็ได้มาถึงบนสะพานเกิดเหตุรถชนกันเกิดขึ้น ไม่มีทางให้แรนดอนนั้นไปต่อแล้ว ตำรวจก็ได้เข้ามาปิดท้ายเขาเอาไว้ นักสืบแคสซันได้บอกให้แรนดอนนั้นมอบตัวซะ แต่แรนดอนเขากลับไม่ยอมแพ้ ตัวเขาได้เร่งเครื่องรถปีนขึ้นไปบนรถสไลด์จนทำให้รถนั้นลอยข้ามหัวรถที่กำลังชนกันอยู่ เมื่อลงถึงพื้นเขาก็ยังสามารถบังคับรถต่อไปได้ ส่งผลให้ทางตำรวจไม่สามารถตามพระเอกไปได้และตอนนี้แรนดอนได้ขับรถตรงไปที่ท่าเรือ แต่ผลมันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เขาช้าไปถึง 12 นาที เรือนั้นออกไปแล้ว รถคันนี้มามันก็ไม่มีความหมายอะไร พร้อมกับเรมอนได้ติดต่อเข้าไปหาแอดลี่บอกว่าตอนนี้มันหมดเวลาไปแล้วส่งมอบรถได้แค่ 49 คัน เพราะฉะนั้นฆ่าไอ้หนูคีปเพื่อชดใช้ความผิดของมันซะ แต่แอดลี่ก็ได้บอกว่าตอนนี้คีปได้หนีไปแล้ว ทั้งที่คีปยืนอยู่ตรงนี้แอดลี่ทำก็เพื่อปกป้องคีปทั้งนั้น ส่วนเรมอนก็ได้บอกว่างั้นก็ไปฆ่าคนพี่มันซะ จากนั้นเรมอนก็ได้วางสายไป แอดลี่ตะโกนขึ้นมาด้วยความโมโห พร้อมกับหันไปบอกคีปว่านายควรจะขอบใจพี่ชายของนายนะ ที่เอาหัวขึ้นเคียงแทนนายไปแล้ว ก่อนที่ตอนนั้นจะมีคนเข้าไปหาเรมอน และคนที่มาก็คือแรนดอนนั่นเอง แรนดอนได้เข้ามาบอกกับเรมอนว่าเขาสายไปแค่ 12 นาทีเอง เขาส่งรถไปให้ตั้ง 49 คัน และอีกคันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้ว ถึงมันจะพังไปบ้างแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา ราคามันอาจจะลบไปประมาณ 80,000 ดอลลาร์ งั้นนายก็หักออกจากส่วนค่าจ้างของฉันสิ หักไป 80,000 ดอลลาร์เลย และเราก็ถือว่าเจ๊ากัน แต่เรมอนเขากลับไม่ยอม เขาได้บอกว่าไม่เคยมีใครมาสั่งเขาได้มาก่อน และไม่เคยมีใครมาสั่งให้เขาทำอะไรได้ทั้งนั้น เขาได้ต่อยหน้าแรนดอนไป และบอกให้ลูกน้องฆ่าแรนดอนไปซะ ในเวลาเดียวกันนักสืบแคสซันที่ตามแรนดอนไปไม่ทัน เขาก็กำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อดี และเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขาควรจะไปหาเรมอน เพราะว่าเรมอนเป็นต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างนี้ ส่วนในฝั่งของแรนดอน ตอนนี้เขากำลังจะโดนฆ่า พร้อมกับรถ GT 500 ก็กำลังจะโดนทำลายเช่นเดียวกัน ตอนนั้นแอดลีได้เดินเข้ามาหาคนที่กำลังจะฆ่าแรนดอน ซึ่งระหว่างที่นักฆ่ากำลังสนใจแอดลี่อยู่นั้นกลับมีเคนเข้ามากระแทกพวกเขาอย่างแรงจนทั้งสองคนนั้นร่วงไปเลย และคนที่ขับเคนก็คือคิปนั่นเอง แรนดอนจึงได้ขอบคุณแอดลี่ที่กลับมาช่วยชีวิตเขา และฝากพาคิปหนีออกไปจากที่นี่ทีเขามีเรื่องต้องไปสะสาง แรนดอนได้เข้ามาหาเรมอนและกระทืบเรมอนชุดใหญ่พร้อมกับทำลายเฟอร์นิเจอร์ที่รักของเรมอนไปด้วย แต่แล้วเรมอนกลับอาศัยจังหวะนี้วิ่งไปที่โต๊ะของเขาไปหยิบปืนขึ้นมา และหยิบปืนขึ้นมาไล่ยิงแรนดอนแทน ซึ่งแรนดอนก็พยายามหนีอย่างสุดชีวิต ในตอนนั้นเองแคสเซิลได้เข้ามาที่โรงงานทำลายเหล็กแห่งนี้ได้แล้ว เขาได้ยินเสียงปืนเขาจึงรีบวิ่งเข้าไป ในตอนนั้นเรมอนได้เห็นแคสซันเขาจึงได้หันกลับมายิงแคสซันจนทำให้ปืนของแคสซันนั้นตกลงไปข้างล่าง จากนั้นเรมอนจึงกำลังจะฆ่าแคสซัน ซึ่งแคสซันก็พยายามบอกกับเรมอนการฆ่าเขาไม่ใช่ความคิดที่ดี เพราะว่าเขานั้นเป็นตำรวจ ซึ่งเรมอนเขาก็ไม่ได้สนใจ และเขากำลังจะฆ่าแคสซัน ในตอนที่เรมอนกำลังจะลั่นไกและยังไม่ทันระวังตัว ข้างๆของเขาก็มีคนวิ่งเข้ามา แรนดอนนั่นเองวิ่งเข้ามาถีบเข้าไปที่หน้าของเรมอน จนทำให้เรมอนตกลงไปข้างล่าง และเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด จากนั้นนักสืบแคสซันจึงได้หยิบปืนขึ้นมา พร้อมกับบอกแรนดอนไปว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับแกดีแรนดอน แกนั้นออกอาละวาดในเมืองนี้ด้วยความบ้าระห่ำแต่ฉันก็เข้าใจที่แกนั้นกลับมาว่ากลับมาด้วยเหตุผลอะไร ความรักจากพี่ก็คือความรัก แถมเมื่อกี้แกก็ยังช่วยชีวิตฉันเอาไว้ด้วยจริงไหมล่ะ ไปจากที่นี่ซะแรนดอน ฉันจะเคลียร์เรื่องนี้เอง ไปก่อนที่ฉันนั้นจะเปลี่ยนใจ แต่ก่อนไปแรนดอนก็ได้บอกว่ามีเรือลำหนึ่งอยู่ที่ท่าเรือ เป็นเรือหมายเลข 14 คิดว่านายหน้าน่าจะเป็นเช็ค หลังจากบอกข้อมูลกับนักสืบแคสซันแล้ว ตัวของแรนดอนก็ได้เดินออกมาจากโรงงานทำลายเหล็กของเรมอน จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไป ตัดภาพมาที่ตอนนี้แก๊งพระเอกทุกคนกำลังฉลองอยู่ที่อู่ของออตโต ในตอนนั้นคิปได้เดินเข้ามาหาแลนดอน และบอกกับแลนดอนว่าเขานั้นมีอะไรจะให้นั่นก็คือกุญแจรถ พร้อมกับพาไปดูรถที่เขาขายชอปเปอร์มาซื้อให้กับพี่ชายของเขา รถ GT 500 เอเลนอร์นั่นเอง เพื่อขอบคุณพี่ชายของเขาที่ทำทุกๆอย่างเพื่อเขา นั่นทำให้แรนดอนเขานั้นดีใจเป็นอย่างมาก เขาได้เข้าไปกอดน้องชายของเขาก่อนที่เขาจะลองขึ้นไปสตาร์ทรถดู ซึ่งเอเลนอร์เครื่องยนต์ของเธอนั้นได้ทำงาน ก่อนที่เขาจะลองเอาเอเลนอร์ออกไปขับเล่น แต่ทว่าขับไปยังไม่ถึงไหนเลย เครื่องยนต์มันก็ได้ดับ พร้อมกับหนังเรื่องนี้ได้จบลงครับ ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.5 คะแนน ส่วนในฝั่ง Rotten Tomato ได้ไปที่ 77%ครับ และสุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ